เอาตั้งแต่เด็กว่าจะจำความได้เนี่ย ก็บันทึกแล้วล่ะ
ครับ
แต่มันเป็นทางโลกที่ส่วนใหญ่
อืม
วัตถุแข่งขันวัตถุเพราะฉะนั้นเด็กทุกวันนี้มันถึง ไม่เข้าใจเรื่องธรรมะ เพราะครูบาอาจารย์ไม่ให้สวดมนต์ <laughs> เขาเลิกสวดกันแล้วเขาบอก เขาไม่เข้าใจแล้วสวดมนต์เนี่ยมันมีประโยชน์มหาศาลขนาดไหน
ครับ อย่างคนนี้เขาบอกว่า เหมือนเขา มีเรื่องราวในวัยเด็กที่ติดอยู่ก็คือว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาเหมือนเป็นคนที่ชอบ ลักเล็กขโมยน้อยเห็นอะไรที่มัน พอจะลักได้ก็ลักคืออยากได้ของคนอื่นเป็นของอยากได้สิ่งของ มาเป็นของเราเพราะเขาบอกว่าเขาสนุกในการที่ว่าลักแล้วคนอื่นจับไม่ได้ครับ ทีนี้พอโตขึ้นเขาบอกว่าพอเริ่มทำงานมีอาชีพ เรื่องการเงินมันก็เหมือนจะติดขัดโดนคดโดนโกง อย่างเงี้ยครับเขาก็เลยย้อนกลับมาดูว่ามันเป็นกรรมที่เขาเคยทำไว้เรื่องนี้ในอดีตหรือเปล่าก็เลยถามอยากถามหลวงตาว่าเอ้เราจะแก้จุดนี้ได้อย่างไรเงี้ย
ไม่ยากอะไรอธิษฐาน สวดมนต์ถวายชีวิตอย่างที่หลวงปู่ท่านนั่นนะ ฝากชีวิตไว้กับ สายใหญ่ของไตรสรณคม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันไปอนาคตเป็นสายใย สายใยกรรมที่ดีเป็นสายใยกัน เวลาสวดมนต์เวลาทำงานเวลาอะไรก็ตามให้สวดมนต์ให้นึกถึงหลวงปู่ ก่อนทุกครั้งในชีวิตประจำวัน
ครับ
ตามที่หลวงตาทำมาเนี่ยนะ ท่านบอกไม่ให้หนีจากพระเพราะพระท่านมีทุกอย่าง แต่เองอ่ะ มีไม่ครบ โลกก็อยากจะครบอยู่ แต่ธรรมะเองยังไม่ครบท่านบอกเองยังไม่รู้ละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเองต้อง ห้ามห่างจากพระ ในชีวิตประจำวันทั้งหมดนะ นึกถึงพระก่อนนะ นึกถึงพระหรือนึกถึงหลวงปู่ก็ได้ นึกถึงจักรพรรดิก็ได้
ครับ
นึกถึงคลื่นที่ยังหมุนเวียนอยู่ คลื่นหมุนเวียนก็คลื่นจักรพรรดิกับคลื่นของโพธิสัตว์ ส่วนคลื่นของพุทธะเนี่ย มันปิดไปแล้ว มันรวมไปแล้วมีแต่มีเทวดาอยู่แค่นี้ หรือมีพลังงานที่ครูบาอาจารย์เขาบันทึกแค่นี้เอง บันทึกเข้าไปในรูป
ครับ
ตอนที่เขาสร้าง อยู่ที่เขาอธิษฐานบันทึกไปผ่านรูปนามก็บันทึก
อ๋อ
เข้าไปในรูป มันก็เป็นรูปกับนามเหมือนกับเราเกิดนะเกิดพร้อมกันกับรูปกับนามกายกับใจ อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ เพราะฉะนั้นพระเนี่ย เรามองเห็นก็จริงเห็นแต่รูป แต่เราสัมผัสนามธรรมไม่ได้ ความรู้สึกไม่ได้แต่ถ้าเรามองทางโลกอะไรก็ตาม มองวัตถุอะไรก็มองปั๊บมีความรู้สึกปุ๊บเลย เหมือนกับเราร้องเพลงทางโลกอ่ะพอร้องมันก็มีความรู้สึกในเนื้อของเพลงเลย แต่เราสวดมนต์เมื่อไหร่จะเข้าถึงพุทธมนต์ คลื่นของพุทธมนต์ แต่ละบท มันมีความหมายมันเป็นความรู้สึก เข้าใจไหมเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นขี้เกียจสวดไม่ได้หรอก ขี้เกียจสวดขี้เกียจเรียนนี่ก็ การเวียนว่ายตายเกิดก็ไม่มีทิศทาง
ครับ
ไม่มีทิศทาง ทีนี้ไม่มีทิศทางกูก็ไปตามกรรม
ตามกรรม
ตามกรรมที่
ที่ทำไว้
ทำไว้ไงก็มันก็กลับมาตอนตายอ่ะ กับอารมณ์ไหนอารมณ์ดีหรือก็สาธุด้วยถ้าอารมณ์ไม่ดีล่ะ <laughs> แล้วเป็นยังไง ทีนี้ทำไมฝึก เพื่ออะไรอ่ะ ก็เพื่อตามใจไงไปตามใจอ่ะ อยากเกิดก็ได้ไม่อยากเกิดก็ได้ไปพรหมก็ได้เป็นเทวดาก็ได้อยากเป็นพระเจ้าก็ได้อยากเป็น ปัจเจกก็ได้อยากไม่เกิดก็ได้อยากตามใครก็ได้นี่คือตามใจ จะเอาตามใจหรือตามกรรม
ต้องตามใจใช่ไหมครับ
ตามใจก็หมั่นฝึก
อืม
แล้วพุทธศาสตร์ มันพิสูจน์ได้อยู่แล้วเนี่ย แล้วลูกเล่นมันเยอะ option เยอะโคตรเยอะเลย พวกที่ฝึกหูทิพย์ตาทิพย์อะไรทิพย์ทั้งหลายเนี่ยทั้งหมดมันจิตเป็นทิพย์ ถ้าฝึกจิตเป็นทิพย์แล้วมันก็จะออกมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย จิตเป็นตัวควบคุมไงควบคุมจิตอย่างเดียวเลย ควบคุมมันไม่ให้มันไปไหน ให้มันอยู่กับคลื่นที่ดีที่สุดคลื่นที่มากที่สุดก็คือจักรพรรดิ ก็คือ โพธิสัตว์ที่เต็ม เพราะฉะนั้นท่านยังหมุนเวียนอยู่เลยบารมีหมุนเวียน ท่านจะไปรวมทีท่านก็ ชาติข้างหน้าที่ท่านตรัสรู้ท่านก็รวม ท่านรวมแล้วท่านก็ไม่เกิดแล้ว องค์ใหม่ก็กลับคืนมา เข้าใจไหม
อืม
เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดก็เลยมันไม่น่ากลัวอะไรอย่าประมาทตัวเองท่านบอก พระเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์อะไรก็ตามมาจากมนุษย์อย่างเราเนี่ย ไม่มาจากใครมันเป็นของใครอ่ะ ท่านตรัสรู้ไปแล้วท่านก็ไม่เอาไปด้วยนี่ ไม่เป็นของใคร เอาเราก็ฝึกการเวียนว่ายตายเกิดซะก็หมดเรื่อง เราจะได้มีทุกข์มีทุกข์เราก็จะได้รู้ว่าการเปลี่ยนทุกข์เป็นยังไง ใช่ไหมเวลามีสุขเราก็ไม่ติดอ่ะ คือมันสุขในโลกมันก็ไม่ติดอยู่แล้ว มันก็ฝึกเตรียมตัวที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆไง ทีนี้เราก็เกิดความรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็เกิดความปรารถนา ใช่ไหม อยากเป็นอะไรก็ได้กำหนดเองนะ อย่าประมาทตัวเองนะว่าคนเรามันเท่ากัน เท่ากันนะมนุษย์เนี่ยเกิดแล้วตายเท่ากัน เอ้า มีใครอยู่ในโลกนี้เอา มีไหม
ครับ
ไม่มี
อย่าง